สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านวัดบุใหญ่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่แล่นมา 200 กว่าโลพี่น้อง 220 อีกแล้ว
แล่น 200 โลนี่มา 3 มื้อแล้วเด้เนาะ
208 220 223 มื้อ
นี่แล่นสามงานนะ เออ
เพื่อนปราจีนอำเภอเนี่ย เพื่อนปราจีนเนี่ย
เดี๋ยวผมเรียนก็ได้
อันนี้ถนนหมายเลข 290 เนี่ย ที่ผมว่าเป็นบายพาส บายพาสที่ 2 ของโคราชอะ ถนนหากะเฮ็ดแล้วพี่น้อง ดีดีนะ แล่นสะดวกดีครับ จากสูงเนินลัดไปทางทะเลสอ ปีนี้ได้แล่นเส้นนี้อะ ดูอยู่ บ่เข้าตัวโคราชจักเทื่อเลยนะ แล่นแต่เส้นนี้นะ อ้อมไกลกว่ากันน้อยหนึ่ง 10 กว่าโล แต่หากแล่นสะดวกดี เสียว่าถนนเส้นนี้มันยังบ่ทันได้มีปั๊มน้ำมันกับมีร้านกับข้าวร้านอาหารเท่านั้น เพราะว่าจะเพิ่งเป็นถนนใหม่เนาะ หมายเลขเนี่ยว่า 290 เนี่ย
คอนกรีตอย่างเดียวเลยเนี่ย คอนกรีตอย่างเดียวเนี่ย
แม่น นี่ดีนะ ไปรองรับรถบรรทุก บรรทุกก็บ่ต้องเข้าเมืองแม่นบ่ แล่นอ้อมออกมานี่รถบ่ต้องผ่านโคราช
ดินแดง ดินแดงคือกันเลย เนี่ย เออ อำเภอศรีหยัง
นะ
บอกว่าอำเภออื่นอำเภอ อื่นปราจีนบุรีนะ <laughs>
บอกปราจีนอยู่อำเภอไหน
สีมโหสถ
สีมโหสถ
เคยได้ยินชื่อด้วยเนาะ
ใกล้ๆศรีมหาโพธิ์ละ
สีมโหสถนี่
นะ
สีมโหสถ
ใกล้ๆศรีมหาโพธิ์
แล้วก็ไป หยัง อ้อมใหญ่ปาร์ค
เราไปอ้อมใหญ่นะนี่แหละมันมองไกลมองโลกอ่ะ
ที่แปดไปยัง
แล้วก็กลับมาปราจีนนี่
หาดบางแก้ว วัดวังบัวทอง สอดแจ้งนี่นะ
ปราจีนเนี่ยซอดแจ้งสองมื้อ
กบินนะ แล้วก็ไปอย่างแพร่กษาดิ
ฮะมาปราจีนแล้วกลับไปแพร่กษาอีกอ่ะ
30 เมษาแพร่กษาศูนย์ดับเพลิงแพร่กษาใหม่ กองขยะดิ
โอ้โหกองขยะด้วยนะ
กองขยะใหญ่ๆอ่ะ กองขยะใหญ่ๆเนี่ย จำได้ป่ะที่เป็นกองขยะใหญ่ๆ
กองขยะอยู่หลังอันนี้
เคยไปเล่นเลยดิ ไม่ไฟ
พอภูเขาเนี่ยไปปีกายปีก่อน
ที่หัว ที่เป็นกองขยะข้างหลังบางทีนี่ เราไปเห็นเราจับ สามเอ็ดนี่ยังล่ะ สามเอ็ดนี่ยัง 31เดี๋ยวนี้มันเมษายนมี30มื้อ
นะ แพร่กษาแล้วไปได้อีกวันที่1 พฤษภาคม
ป่าช่วยป่าช่วยป่าช่วยเลยตัวนี้ 1 2 3 1 2 3
เฮ้ยถ้าป่าช่วยแสดงว่าต้องอยู่ทั้งกรุงเทพอยู่
แสดงว่าลายมือเลยตัวน่ะ
ไหวไหนว่าสามมือวะ
วันที่3เลย
โอ้เสียแล้วสนะ โอ้ปานนั้นระวังงานกรุงเทพแค่4 มื้อบางทีตัว
ผู้ใด ผมบ่เคยตัว
ตัวนี่ว่า โอ้จะพออยู่กรุงเทพไปตะมักที่แปลงได้แล้วมันก็ได้
เพราะว่าแต่อยู่กรุงเทพแล้วผมว่า
วันที่4
ช่างหลายคนนะ
ลองสองของขอนแก่นวันที่4
วันที่4อ่ะ
มันบ่ได้เดินทางกลับมาสิ
มีวันเดินทางวันที่7เดี๋ยวก็ว่างวันที่8
วันที่3อยู่ใส่
มาช่วย ไม่ได้บอก
โอ้ไม่ได้บอกสถานที่
1 2 3ก็ได้บอก
ผมว่ามีบ่แน่มีลงมาแถวสระบุรีป่ะ ผมว่าบ่แน่มีดีดีดีป่ะ
โอ้บ่ได้ดอก
เอาไม่แน่แล้ว คนก็ยังหลายอยู่ด้วยล่ะ ไปงวดตรงไหนเนี่ย
โอ้ยไปเล่นที่สามโอ้ยไกลเลย
การตอบรับยังดีอยู่ด้วยล่ะดีๆอ่ะ
โอ้งามมากเลยครับ เฮ็ดสวน มันบ่เนี่ย
เก็บน้อยๆกันละ เก็บน้อยๆกันละโคราช โอ้ตัดต้นไม้สุนีออกเป็นแปลนดีๆส่วนอันนี้จัดแล้วงามเลย ก็ทยอยจัดทุกมุมแล้วเนี่ยโคราชก็ได้ โคราชขอนแก่น
ยังแต่วันน้ำก้นครับ
เนี่ยบรรยากาศมันกรุงเทพนะ
เอาบ่มีมือเดินทางจะไปวะ
เอาแสดงว่าเขาต้องเรียนอยุธยาหรือสระบุรี
จังหวะ จังหวะ
เขาจังที่ไปขอนแก่นทัน ขอนแก่นก็อยู่เมืองพ้นก็ โคราชเมืองพ้น บ่เกิน120 โลนะ
เอามีชัยภูมิมือหนึ่งก็ได้
นี่มันมีอยู่เดียว
เกษตรสมบูรณ์นะ วันที่15
มีอยู่
โอ้หมูคาบ่มันงานกรุงเทพยังเก็บ8 มื้อโอ้ ฉีดตัวเอ้ยบอกว่า4
ใคร
มื้อยังไงแต่มันก็ต้องมาอยู่แล้ว
พูด คนบอก
นะ
ผมบ่รู้ที่แหละ
พุดรวมหัวกันตัวนั่นแหละโอ้ต้องไปคุยกับตะวันไปแล้วเอาถึงตัวแล้วตะวัน
เออ บ่ เขาจับมือกันแล้วนี่เป็นพยานจะได้เลย
โอ้ตายแล้วตายแล้วอ่ะ
เนี่ย เอ๊ะ
ฮะ
อะไร
เอาผมเรียนว่าจิตมือขึ้นเนาะ ไอ้ปากกันบ่มาน่ะ
โอ้
เขาเรียนมันลงเนาะ
แสดงว่าต้องโทรไปบอกให้หมากมากรุงเทพแล้ว
โอ้ยา
หมอชิด
เอาก็ตกลงกันแล้ว
ไอ้โบโทรก็ได้ให้เสียงโทร
เบิ่งฟังเอา บ่
ลุงหมากมาหมอชิดมันง่ายสุดแล้วลุงหมากมาแพร่กษา
บ่นี่ เป็นพยาธิเบิดเลยตอนนี้ กล้องอะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เพราะว่า เห็น
โอ้กินก็กินบ่แซ่บโอ้ตัวกันมาเนี่ย
หัวหน้าคนจังซี่เมื่อคืนคำบ่ได้หรอก
25 26 27 28แล้วว่าต่อกันแล้วปะ
เออก็ปลายเดือนนั่นล่ะ
กูละเบิ่งข้างหน้าพี่น้องเบิ่งกูนะ โอ้เสียเปียกค่อนข้างแล้วป่ะ
บอกว่าบอกกับพูดอยู่บนเจ้าเนี่ยแต่พูดสารภาพเลยที่อย่ากองสั่นซะเนาะ <laughs> บอก
แล้วตอนนี้เนี่ยสารภาพได้สั่นอยู่ป่ะ
เนี่ย บอกยาวคือเก่า <laughs> นี่เสียเปรียบเลย
เอาแต่อันนี้เวลาล้อผล มัน
เออ
นี่มันสีเกตเลยป่ะเนี่ยนั่นหรอวะ
ไอ้มันเลยเจ็ดมือพุ่นล่ะ ได้ไปเหรอ
นี่เนี่ย
เริ่มนับมืออื่นดูนะไปเลย
เริ่มนับมานี่แล้วเนี่ย
นั่นวะ
งานนี่แล้วเนาะ
เชียงยืนเดี๋ยวมันคือว่าแสดงกลางวันคือว่าเส้นวะ
วงสองบ่เออวง
อยู่ไหน
คอนเสิร์ตบ่
โอเลี้ยวเนี่ยมัน
ของเขาต้องแสดงกับเวทอ่ะ
เออเนี่ย
ไม่
วันที่8เนี่ยบ้านนี่ยังเนี่ยบ้านโจทย์ประวัติหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวงานไอ้อหย่างของ
โอ้
อำเภอเชียงยืนพ่อสุทินคลังแสงดิ
เพื่อนนี่ล่ะ เล่นยำมือเว้น
เออพ่อสุทินคลังแสงแสดงกลางวัน
เล่นยามมื้อนี้กันโอ้
ไอ้เปื่อยเบิดแล้วหมอลำอ่ะ
มันเหลวหมดเลย
บ่อยากคิดภาพเลยวะ
เราอย่าหาอย่างเลย
แต่คอนวอยเนี่ยบ่แหล่เด้มื้อนั้นตั้งเวทีแล้วแต่เช้าเด้
เดือนพฤษภาอาจจะว่าเดือนนี้ก็ได้
แล้วเราอีหาอย่างไปกลางกันเหงา
แสลนเอาบ่อยู่ดอก
โอ้บ่ได้
เวทีใหญ่มันนั่นน่ะเปิงหมดละทั้งบ้าน
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
เขาต้องยกเต้นขึ้นไปให้วะแต่เวทีเหมือนความสวยงามเลยนะ
เบิดแล้ว
บ้านเนี่ย
ก็คือไฟนี่บ่ได้เล่นแล้ว
เอาเขาเรียนฮอด6
เฮ้ย
โมงทุ่มนึงจังไหนคือไฟก็ต้องเรียน
เออก็ต้องตีที่เราเนาะ
แม่น
เนี่ยต้องติดไว้ที่เขาแหละ
โอ้ตะวันที่เขาได้บ่เนาะเนี่ย
เอาร้านค้ายังไงก็ตันจะรอเบิดละ เอ้ยพ่อเห็นประวันปะ
เนี่ยอยู่ข้างหลังน่ะ
พ่อเห็นได้ล่ะ
โอ้ย
โอ้จอดอยู่
เข้าบ่ได้ดอกตามนั่นเลยล่ะ
เขาจะเมาแล้ว เมาขลามบ่
โอ้ เห็นบ่เนาะบัดน่ะ เครียดแท้ครับ ถอยออกแล้วครับพี่น้องไปบ่ได้ <laughs> โอ้ยปัญหาอีกคือเราครับ สายไฟ เออเราคือบ่เบิ่งโอ้โอ้โอ้ขาดโอ้ย
งานมันเสีย
พี่น้องเราคือบ่เบิ่งวะ นี่นะ
เป็นตะเขาได้วะมัน
มาหม้องนี้ก็แคบอีกละได้
โอ้ได้เว้ย ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
บ่แม่นผู้ใดเอาสังกะสีมันไปกินแล้วนั่นน่ะ
บ่ทันได้มีนะ
มีไหม
บ่ได้มีนั่นน่ะแสงสีอยู่คือเก่าอยู่เนาะ
ไม่รู้ว่าอันนี้นั่นน่ะ
ไปข้างบูน่ะ เอา แต่พูดคือมาฮอดก่อนวะ
มาคนละทางนี่
โอ้
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง โอ้เข้ามายากเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ